สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับพบกับ OverclockZoneTV ในส่วนของการแกะกล่อง Power Supply ครับ หลายๆคนเนี่ยแซวและสงสัยว่าทำไมผมจะต้องทำเสียงแบบนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่มีเงินค่าจ้างที่จะทำการจ้างพิธีกรหลายๆคนเพื่อที่จะทำการแกะกล่องรีวิวนะครับเราก็เลยต้องแสดงตัวเองเนี่ยในหนึ่งคนเนี่ยเป็นหลายๆ character เพื่อไม่ให้มันน่าเบื่อนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถามผมบ้างไหม ว่าอายไหมที่จะเล่นกันแบบเนี้ย นะ เอาเข้าเรื่องนะวันนี้ครับเป็นคิวของ Power Supply จากทาง Thermaltake ครับในรุ่นนี่เลย Toughpower Grand Platinum ครับ ตามที่เขาบอกไว้เลยครับ The Efficiency อวกาศนะครับประสิทธิภาพแถวหน้านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาดูตัว Power Supply กันเลยดีกว่า อ่ะเรามาแกะดูกันเลยนะครับ จะหมุนทำไม กลับมาหน้าเดิม ด้านในตัวกล่องเนี่ยมีสลักไว้ด้วยครับว่า Toughpower Grand นะครับ The Efficiency อวกาศนะครับตัวกล่องถือว่าออกแนวดิบๆครับเรโทรสักนิดนึง เปิดมาครับ ประมาณนี้ครับ มีนี่ครับคู่มือของแถมต่างๆมีซองหรือว่าถุงใส่สายมา มีสาย AC นะครับแล้วก็เป็นตัว Power Supply ครับ ดูกันเลย เริ่มเห็นถึงความอลังการและสวยงาม ครับ มีผ้ามาให้ด้วย ห่อ power มา รูปร่างหน้าตาแล้วก็สีสันนะครับ Power Supply ตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างแปลกและสะดุดตาตรงที่มันเป็นสีขาวทั้งตัวบอดี้เลย นะครับหันไปทางไหนก็เป็นสีขาว แล้วที่สำคัญครับสังเกตความเป็นมนโค้งนะครับปกติ power supply ทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมหรือว่าสี่เหลี่ยมดิบๆดื้อๆทื่อๆนะครับแต่ตัวนี้ครับมน ในส่วนของสายนะครับที่ติดอยู่กับตัว power เนี่ยนะครับมีการหุ้มด้วยไนลอนที่ชอบเอาใช้หุ้มสาย power กันนะครับตรงนี้เนี่ยสายที่หุ้มอยู่เนี่ยเป็นสีขาว นะครับส่วนหัวต่างๆนะครับเริ่มกันที่หัวแรกครับเป็น 24 พินสำหรับเมนบอร์ดครับต่อมาครับเป็นในส่วนของ 8 พินครับแล้วก็4+4 พิน CPU นั่นเองสุดท้ายครับเป็นในส่วนของสาย 6+2 พิน PCIe ครับ1เส้นแต่ 2 หัวครับหัวสีแดงๆแบบนี้สำหรับกราฟิกการ์ดนั่นเอง ส่วนสายที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Modular Cable นะครับหรือสายที่สามารถถอดได้นะครับถอดเก็บได้นั่นเองโอ้ สวยเชียวล่ะคุณเอ้ย เป็นไงอ่ะ เป็นแบบ flat ด้วยนะครับ flat cable ก็คือบางๆแบนๆนะครับ สายแรกครับ modular สายแรกนะครับชุดนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ VGA ก็คือว่าเป็น6+2 pin VGA card ครับ เป็น2เส้นนะครับในส่วนของความยาวครับ นี่เลยวัดกันสดๆนะครับก่อนหน้านี้เวลาว่างเยอะแยะก็ไม่วัด นะครับความยาวอยู่ที่64เซนติเมตรหรือราวๆ2ฟุตหน่อยๆสายถัดไปครับเป็นในส่วนของสาย Molex 4 pin นั่นเองให้มาด้วยกันทั้งหมด6หัว นะครับแต่จริงๆแล้วมันคือ2เส้นครับเส้นละ3หัว ความยาวของสายชุดนี้นะครับอยู่ที่ โอ้โห ยาวจริงๆครับไปหยุดอยู่ที่88เซนติเมตรครับโดยประมาณ ชุดต่อไปครับชุดสุดท้ายแล้วเป็นในส่วนของเจ้านี่เลย ปลั๊กหัว SATA นั่นเองครับให้มาด้วยกันทั้งหมด2เส้นนะครับมีทั้งหมด8หัวก็คือเส้นละ4หัวนั่นเอง ความยาวของสายชุดนี้นะครับหรือว่าสาย SATA เนี่ย ยาวจริงครับโห สุดตารางวัด นะครับหยุดอยู่ที่ราวๆ110เซนติเมตรเห็นจะได้และสุดท้ายครับเป็นในส่วนของสายแปลงจาก Molex 4 pin นะครับขนาดปกติเป็น mini Molex 4 pin สำหรับคนที่ยังใช้พวก card reader อยู่หรือว่าเป็น floppy A อยู่นะครับถ้ายังเหลือช่วยบอกด้วยนะครับว่าใครยังใช้อยู่ ในส่วนของสาย AC ครับอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับว่า ให้ดูที่ด้านนี้ครับปลั๊กตัวเมียที่เสียบกับ power supply ครับ ด้านในเนี่ยเป็นฉนวนกันความร้อนแล้วก็กันละลายสาย cable tie แล้วก็สกรูสำหรับยึด power supply ติดกับตัวเคสต่อมาครับเป็นในส่วนของพลาสติกสำหรับล็อกสายหรือว่ารวบสาย นะครับเข้าติดกันออกครับแล้วก็ล็อกนะครับสองตัวนี้สามารถประกบติดกันได้ด้วยแบบนี้ ติดกันแล้วสุดท้ายครับกับ bundle นะครับเป็นในส่วนของยาง นะครับเอาไว้กันสั่นหรือว่ากันเสียงรบกวนเวลาที่ power มีการสั่น แปะไว้แบบนี้ครับนี่ด้านหลังของตัว power นะครับ ให้มัน ไม่สั่นแล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนนั่นเองสุดท้ายจริงๆสุดท้ายมา3รอบแล้วถุงครับแน่นอนครับ TT หรือว่า Thermaltake ต้องมีมาให้แน่นอนกับถุงไนลอนในการเก็บสายหรือว่าของแถมต่างๆนะครับ นี่เป็นตีนตุ๊กแกหรือว่าก๊อบแก๊บแบบนี้นะครับ1ถุง แล้วก็สุดท้ายจริงๆจริงๆคู่มือการใช้งานครับบอกสเปคต่างๆมีอีกไหมเนี่ย หมดแล้วนะโอเค กลับมาที่ power กันต่อ ตัวของ power supply นะครับด้านข้างของ body เนี่ยทั้งสองฝั่งเลย นะครับมีสติกเกอร์แล้วก็โลโก้ บอกชื่อรุ่นเอาไว้ว่า Toughpower Grand Platinum นะครับด้านนี้ก็มี สองด้านนะครับ ด้านหลังครับมีตะแกรงเป็นรังผึ้งเพื่อระบายความร้อนออกมานั่นเองนะครับ มีช่องสำหรับปลั๊ก AC DC นะครับผมแล้วก็มีนี่ครับสวิตช์อย่าลืมนะครับ ไม่งั้น 300 นะครับ ทางด้านนี้ครับเป็นในส่วนของ Modular Connector ถ้าเราจะใช้งานสายที่ต้องการก็เสียบไปตามนั้น สีแดงครับเขาบอกอยู่ว่าเป็น PCIe Connector นั่นเอง สำหรับการ์ดจอครับ 2 ปลั๊กนี้ สีดำด้านล่างครับเขาบอกเลยว่าเป็นพวก Molex ต่างๆ Serial ATA Connector นะครับก็ปลั๊กด้านล่างครับมีอยู่ 4 ปลั๊กด้วยกัน ส่วนสำคัญอีกจุดหนึ่งครับสำหรับ power supply ทุกตัวที่สมควรจะต้องมี ถ้าไม่มีก็ร้อนนะครับในส่วนของพัดลมนั่นเองครับ ใบพัดเนี่ยเป็นสีขาวเป็นแบบ ball bearing ด้วยหรือว่าลูกปืน นะครับผมเป่าอัดลงไปที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้านในแล้วก็ระบายออกทางด้านหลังนะครับ มีโลโก้ TT คุ้นๆไหมครับ ทีนี้ครับมาดูกันว่า label เนี่ยเขาบอกว่าสเปคของมันมีอะไรบ้าง ค่าการจ่ายไฟเป็นยังไง มาดูกัน เริ่มกันที่ด้านบนขวามือครับ Toughpower Grand 700 วัตต์ Platinum ชื่อรุ่นนั่นเองครับในส่วนของ Part Number หรือว่า P/N เป็น TPG-700M นะครับจำกันไว้สักนิดหนึ่งหรือว่าจดไว้ก็ได้เวลา search หาข้อมูลต่างๆเนี่ยเอา Part Number ตรงนี้ไป search นะครับสเปคเลยครับ จัดมาเลยครับ ในส่วนของ DC output นะครับหลังจากที่แปลงไฟมาจาก AC แล้วเนี่ย ตัวแรกครับ ไฟบวก 3.3 โวลต์นะครับสามารถจ่ายได้ที่ 22 แอมป์ นะครับไฟบวก 5 โวลต์นะครับจ่ายได้ที่ 22 แอมป์เหมือนกัน รวมๆแล้วอยู่ที่ราวๆ 120 วัตต์ ถัดไปครับ แหล่งสำคัญก็คือไฟบวก 12 โวลต์นะครับจ่ายได้ 58 แอมป์เฟสเดียวเลยครับ ตัวนี้รองรับที่อยู่ 696 วัตต์ นะครับ ต่อมาครับลบ 12 โวลต์เบาๆ สบายๆ 0.5 แอมป์อยู่ที่ราว 6 วัตต์ สุดท้ายครับ ไฟบวก 5 โวลต์ standby ครับ 3 แอมป์ 15 วัตต์ ทั้งหมดอยู่ราวๆ 700 วัตต์นะครับ ตามสเปค เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Thermaltake Toughpower Grand Platinum ตามสเปคที่เขาว่ามาเนี่ยอยู่ที่ 700 วัตต์ สามารถจ่ายได้แน่นอนนะครับ เทคโนโลยีที่ติดตัวมากับ Thermaltake ตัวนี้ครับ เขาเรียกว่า Auto Delay Cool หมายความว่าหลังจากที่เราทำการ shutdown เครื่องไปแล้วเนี่ย เครื่องดับจริงครับ แต่ Power Supply เนี่ย ยังมีความร้อนที่สะสมอยู่ หมายถึงอุปกรณ์ภายในนะครับ มันก็จะทำการคำนวณหาค่าว่าตอนเนี้ยอุณหภูมิของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันเย็นร้อนแค่ไหนนะครับผม ถ้าร้อนน้อยหน่อยก็ทำงานที่ 15 วิเริ่มต้น แต่ถ้าร้อนมากหน่อยก็มันอาจจะทำงานถึง 30 วิเลย นะครับผม คือ 15 วิถึง 30 วินั่นแหละ นะครับ ต่อมาครับเป็นในส่วนของการรับประกันของ power supply ตัวนี้จากทาง Thermaltake เลยนะครับ เขาให้มาถึง 7 ปีครับ ทางนี้ครับ 7 ปีนะครับผม J7 J7 นะจ๊ะจำไว้ให้ดีนะครับ Thermaltake 7 ปี ครับผม อีกส่วนหนึ่งครับเป็นในส่วนของ capacitor ในส่วนที่สำคัญนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น all solid นะครับผมจาก Japan หรือว่าญี่ปุ่นนั่นเอง นะครับ อ่ะเรียบร้อยขบวนความนะครับกับ Toughpower Grand Platinum ตัวนี้ วันนี้ครับผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอบคุณทางบริษัท Thermaltake Technology ที่ได้ส่ง Power Supply ตัวนี้มาให้กับเรานะครับถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียว ผลทดสอบครับเหมือนเดิม ติดตามครับท่าน OCZ ปลอมเขาจะทำการทดสอบ Power Supply ตัวนี้ให้ได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ครับหมดเวลาของผมและ OverclockZoneTV แล้วครับ พบกันใหม่กับผมนายไอซ์สวัสดีครับ